ครับหว่านปลา ทางสามแยกครับ นี่ครับโอ้เดี๋ยวปลาขาวใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ ปลาขาวห้วยครับ โตประมาณโลแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ใหญ่ครับ นี่ฮะ น้ำห้วยครับซัดขึ้นมาครับ นี่ฮะ ก็ถือว่า ครับมื้อนี้ ใส่แหขนาดเส้นเจ็ดครับ เห็ด ก็ได้มาแกงครับนี่เห็ดปวกน้ำแกงครับ ได้กินได้ครับนี่ครับคนแกงครับนี่คนได้มาครับนี่ อ่าพอเราไปหามาครับได้อย่างหลายเลยครับเต็มหม้อเลยครับนี่อ่า ได้ทั้งปลาได้กินทั้งเห็ดปวกครับพี่น้อง สุดยอดครับ <laughs> อันนี้อาหารอีสานนะครับนะนี่ครับพ่อครัวนะครับแม่ครัวล้างมานะครับ โอ้ยแซ่บๆเลยครับสุดยอดครับ เห็ดปวกนะครับ นะ นี่ครับ สวยงามครับ ครับหว่านปลา ทางสามแยกครับ นี่ครับโอ้เดี๋ยวปลาขาวใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ ปลาขาวห้วยครับ โตประมาณโลแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ใหญ่ครับ นี่ฮะ น้ำห้วยครับซัดขึ้นมาครับ นี่ฮะ ก็ถือว่า ครับมื้อนี้ ใส่แหขนาดเส้นเจ็ดครับ ถือว่า น้ำหลายพอสมควรครับ ไปดูก็ชมครับที่ ว่าสิได้หลายขนาดใดครับมื้อนี้ ได้จักแต้มได้จักโลครับนี่ครับ บ่อน พอสมควรอยู่ครับ แดดจัดๆนะครับก็มาเป็น ฝูงเลย ต้องหว่านเป็นจังหวะครับ ไปดูค่อยชมครับ นี่ครับโอ้ใหญ่โตใหญ่ครับ หนุ่มวังหินหว่านเองครับมื้อนี้ ครับ นี่ครับผลงานครับหว่านมือหนึ่งนี่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ปลากระบอกครับ ปลากระบอกครับโตใหญ่ครับ นี่ครับรุ่นๆเลยครับ นี่ครับปลาสลิดก็ใหญ่ครับปลาสลิดก็ใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวยังใหญ่เลยครับมื้อนี้มันครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ปลาตะเพียนครับ เต็มแหอยู่ครับนี่พอท่านได้ปลดครับพี่น้อง นี่ครับเอเล่เลยครับ นี่โตงามครับ เอ้ยเอายอสินครับนี่ครับ ปลาตะเพียนโตงามครับปลากระบอกครับปลาห้วยครับ อ่า สุดยอดครับ ถือว่าผ่านเลยครับ วันนี้ก็จะมีเสี้ยนแหเพิ่นมานะครับ นี่ครับหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ มาเบิ่งครับนี่ปลากระบอกครับมาไต่ปลาตะเพียนอีกตัวหนึ่งครับ อืมไต่ปลาสลิดอีกครับ อย่างสวยอย่างงามนะครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับจากมองนี้แหละครับที่หนุ่มวังหิน หว่านไปนะครับได้ ปลาวงนึงนี่ครับ หลังจากสังเกตนะครับสังเกต เพิ่งว่าเพิ่นบ่อน นะครับก็ถือว่า ได้ปลาใหญ่นะครับเสี้ยนแหเพิ่นก็ หว่านนะครับสังเกตครับจากการบ่อนครับนะครับจากการบ่อนนี่นะครับเห็นบ่ครับ เนี่ยครับฝูงปลาใหญ่เพิ่นก็จะมาตามฝูงปลาน้อยนี่แหละครับ หว่านถึงจังหวะนี่แม่นได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ สังเกตได้ว่าลมก็จะ ว่อยๆแน่แดด ส่องนะครับหน่อยครับบ่อนจังซี่นะแม่นเลยนะครับปลาใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ครับสังเกตนะครับหนุ่มวังหินก็ได้มา สุดหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้หลายแต้มพอสมควรครับพี่น้องครับ ครับหลังจากที่ หาปลาเสร็จแล้วนะครับกลับมานะครับ นะ ก็มาพ้อนี่แหละครับเห็ดนี่ครับพอหนุ่มวังหิน เก็บมาครับนะครับแม่เรากำลังทำการล้างอยู่ครับผมนี่ครับได้เต็มกะละมังเลยครับอย่างหลายเลยครับ สุดยอดเลยครับมีแต่ดอกงามๆครับ นะเห็ดปวกนะครับ นะ นี่ครับสังเกตจากดอกครับนี่ บานเต็มที่มันจะประมาณนี้ครับ ถือว่า ดอก เห็ดปวกนี่บานครับนี่ดอกบานนะครับนี่ครับ ถือว่าเพิ่นใหญ่เต็มที่ครับนะเห็ดปวกนี่ก็จะออกช่วงนี้แหละครับช่วงลมหนาวๆเนี่ยนะครับคันออกออกเป็นฝูงออกหลายครับนะครับก็ หลังจากได้มาฝูงนึงครับพี่น้องนะครับแกงครับพี่น้องดูครับโอ้ยสภาพน่ากินครับพี่น้อง นะครับมากินด้วยกันครับพี่น้องครับแกง เห็ดปวก นะครับเขาเรียกเห็ดปวกอย่างน้อนี่เห็ดปวกน้ำแกงน้อ นี่ครับปวกน้ำแกงครับพี่น้องครับได้ฝูงใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง นะครับมากินนะครับในกัน ย่างแซ่บครับพี่น้องโอ้ยครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายก็ ตักกินครับ นี่ครับพ่อครัวครับ นี่ครับพ่อครัว นี่ครับแม่ครัวครับตักมากินครับ มากินด้วยกันเด้อพี่น้อง เห็ดปวกน้ำแกงครับ แกงนะครับโอ้เต็มหม้อเอเลียเลยครับ สีสันน่ารับประทานครับ มากินด้วยกันครับ พ่อครัวรับประกันครับความอร่อยนะ ต้นตำรับครับ ของแซ่บของนัว นะครับหากิน ได้ตามอีสานบ้านเฮาครับนี่สุดยอดครับโอ้ยครับ ครับได้เวลา รับประทานแล้วครับ นี่ครับ มากินน้ำกันครับอ่า นี่ครับเมียหนุ่มวังหินครับอืมนี่ครับพ่อหนุ่มวังหินครับ อยู่บ้านนี้นะครับอยู่ สามสี่ คนครับ ก็รับประทานน้ำกันครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม